เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกับนายอาคมสารศิลปิน ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสาคร นายพรนิวัฒน์สนั่นเอื้อ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรสาครสมุทรสงคราม นายสรวิทย์ไพบูลย์รัตนากร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารมูลนิธิโรงเรียนวันเสาร์ และนายธนสิทธิ์เทียนกาญจนวงศ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท บิ๊กคาเมร่า คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ การส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศึกษานอกเวลาเรียน ณ ห้องประชุมสาครบุรี ชั้น สี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร สำหรับบันทึกความเข้าใจการส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศึกษานอกเวลาเรียน ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร และ สี่ องค์กรดังกล่าว จัดทำขึ้นเพื่อร่วมกันส่งเสริม สนับสนุนการศึกษาทางด้านวิชาการและทักษะชีวิต ตามความสนใจของนักเรียนนอกเวลาเรียนในวันหยุด ผ่านโครงการ Saturday School eXpansion จังหวัดสมุทรสาคร โดยจัดให้มีกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเป็น Content Creator พร้อมเสริมสร้างทักษะด้านการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอ การใช้เทคโนโลยีสร้างสรรค์ผลงาน และการนำเสนอเรื่องราว โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากร และอุปกรณ์ถ่ายภาพจาก Big Camera และการบริหารจัดการเรียนการสอนโดย มูลนิธิโรงเรียนวันเสาร์ มีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเข้าร่วมจำนวน สามสิบห้า คนจาก เจ็ด โรงเรียน จัดการเรียนการสอนทุกวันเสาร์ ระหว่างวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ อุทยานการเรียนรู้สมุทรสาคร เอส เค Park และโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ